สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้นะครับ option ของพวก feed rate กันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวชิ้นงานที่เปิดรับด้วย Cavity Mill นะครับบน Cavity Mill เนี่ยนะครับผมก็อันอันดับแรกเลยนะผมโชว์ตัว feed ให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ตัว feed เนี่ยนะครับผมต้องการโชว์ให้เป็นตัวเลขนะครับ โชว์อยู่บนนะครับ ตัวเส้น toolpath เลยผมไปที่นะครับในกลุ่มของ option ตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ edit display นะฮะ edit display ผมติ๊กนะครับ ในส่วนของตัว feed rate ขึ้นมานะครับ แล้วก็นะครับก่อนที่จะโอเคเนี่ยนะครับ ผมจะโชว์อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสีของเส้น toolpath นะฮะซึ่งสีของเส้น toolpath เนี่ยนะครับ มันมีผลอะไรบ้างก็คือโดยปกติเนี่ยนะครับ ตอนเรา generate toolpath ใด toolpath หนึ่งเนี่ยจะมีทั้งเส้นสีแดง เส้นสีน้ำเงินนะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ เส้นสีฟ้านะครับ เส้นสีเขียวบ้างนะครับ แล้วก็เส้นสีชมพูนะครับ ซึ่งเส้นแต่ละเส้นเนี่ยนะครับบ่งบอกถึงนะฮะลักษณะของเส้น toolpath อย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดวิ่งนะครับอยู่เหนือชิ้นงานเหนือ current plane นะครับ จะเป็นเส้น rapid นะฮะ approach ก็คือเส้นก่อนเส้นสีเหลืองก็คือเส้นลงนะฮะ แล้วก็ engage ก็คือเส้นเข้าเส้นแรกนะครับ first cut ก็คือเส้นสีฟ้าเส้นแรกนะครับ แล้วก็กัดทั่วไปก็เป็นเส้นสีฟ้านะครับ เมื่อใดก็แล้วแต่ที่มี step over จะโชว์เป็นเส้นสีเขียวนะฮะถ้าเกิดยกตามฝ่า current plane หรือยกใน pocket เนี่ยนะครับจะเป็นเส้น traversal นะฮะ แล้วก็นะครับ retract นะครับก็คือตอนนะฮะถอยออกจากงานนะฮะจะเป็นเส้นสีชมพูนะฮะ departure ยกขึ้นนะฮะอ่าคราวนี้นะครับพอผมโอเคมาปุ๊บนะครับ operation นี้นะครับผม generate ไว้ละนะครับผมแค่นะครับกด replay ใหม่ สิ่งที่ผมเห็นก็คือนะครับในส่วนของตัวเส้น toolpath นะฮะอ่านะครับให้สะดวกมากขึ้นนะฮะอ่าผมเลือกนะฮะ double click ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้นะครับในส่วนของตัว feed นะครับเรามาลองปรับอันดับแรกเลยเนาะนะครับ feed ของผมเนี่ยนะครับใช้ feed อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับใช้ feed อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับอ่าโอเคนะครับคราวนี้นะครับในส่วนของการเข้านะฮะ corner ต่างๆนะฮะในการเข้า corner นะครับผมลองไปที่ในส่วนของ cutting parameter นะฮะตอนเข้า corner โดยปกติเราจะเจอปัญหาว่านะครับพอ tool เข้า corner ที่มันเป็นเอ่อ corner ที่มุมอ่าน้อยๆหน่อยเนี่ยนะครับมันจะทำให้ load ของ tool เยอะนะฮะในส่วนของ corner นะครับก็จะมี option นะครับให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด สาม อย่างก็คือ option ในการ smoothing นะครับสองก็คือ option นะครับ adjust feed on arc แล้วก็ option นะครับในส่วนของ slow down อันดับแรกเลยเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ smoothing นะครับมันจะมีให้เลือกอยู่ สอง อย่างก็คือ all path นะครับกับ All but last part นะครับ All part เนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหาอยู่นิดนึงถ้าเกิดมุมเป็นมุมเหลี่ยมเนาะนะครับ part สุดท้ายมันจะไม่ฟิตเข้ากับรูปร่างนะครับทำให้เนื้อสต็อกเหลือเยอะ นะครับแต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็น all but last part เนี่ยนะครับ part สุดท้ายจะฟิตตามรูปร่าง นะครับ tool ผม สิบ มิลนะครับ radius สมมุติว่าผมต้องการ สาม มิลก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ tool นะฮะ อ่า นะครับคราวนี้ผมโอเคมาก่อนนะครับดูความเปลี่ยนแปลงสักนิดหนึ่งนะฮะก่อนที่จะ gen อ่านะครับคราวนี้ผมนะฮะเลือก generate ขึ้นมานะฮะ อ่าก่อน generate ดู replay ของเดิมก่อนละกันนะฮะ อ่าของเดิมเนาะนะครับยังไม่ได้ปรับนะครับของใหม่นะครับผม generate นะครับปรับใหม่ อ่า tool path นะครับจะวิ่ง smooth นะฮะ นะครับจะเดินเป็นแบบ smooth กันนะครับรวมไปถึงเส้น step over ตรงนี้ด้วย คราวนี้มาลองเปรียบเทียบกันนะครับผมให้ทุกคนโฟกัสที่จุดนี้นะครับที่หัวมุมนะครับสองมุมนี้ก็ได้นะครับตรงที่เมาส์ผมวางนะฮะของเดิมเนี่ยเป็น tool path มุมแหลมนะฮะ แต่ถ้าเกิดจะอยู่นะครับเราไปเลือกนะครับ option ที่เป็นนะครับ all path นะครับ all path เนี่ยนะครับจะมีปัญหาว่านะครับมันจะไปเปลี่ยน tool path ที่มันฟิตตามรูปร่างของเดิมเนี่ยนะครับให้เป็นนะครับ tool path ที่มี radius ซึ่งโดยปกติมันกัดก็ดีแหละแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับบริเวณตรงนี้นะครับเนื้อสต็อกมันจะเหลือเยอะนะครับเยอะกว่าปกติ นะครับอ่า นะครับถ้าเกิดแนะนำนะครับตั้งแต่เวอร์ชันสิบสอง ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะมี อ่า all but นะฮะ all but last part ก็คือ last part ให้ fit fit ตามรูปร่างอ่าโอเคผม gen กลับมาเป็น all but last part คืน อ่า step ต่อมานะครับอ่าผมลืมบอกไปว่าทุกคนเริ่มมองเห็นตัวเลข feed หนึ่งพัน แล้วเนาะนะครับที่อยู่ตรงเส้นสีเหลืองนะฮะจะโชว์เป็นสีเหลืองตามด้วยนะฮะ แต่กราฟิก NX นะครับ toolpath บางทีจะโชว์เป็นเหลี่ยมๆนิดนึงนะฮะอ่า โอเคต่อมานะครับก็คือผมไปที่ในส่วนของ นะครับ not อ่า cutting parameter tab corner เหมือนเดิมนะครับ feed adjust on arc นะครับ Feed adjust on arc เนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อนะครับเราเปิด option ด้านบนนะครับ อ่าเปิด option ด้านบนนะฮะ หรือนะครับตัว toolpath ที่เป็น arc นะครับตามรูปร่างของตัวจริงนะฮะก็คือผมเลือกเป็น on นะครับ on all arc นะฮะ อ่าต่อมาก็คือนะครับอ่า การลด feed นะครับจาก หนึ่งพัน เนี่ยเราจะลดเหลือกี่เปอร์เซ็นต์สมมุติว่าผมลดเหลือ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับใช้เป็น factor แล้วก็ นะครับ max เนี่ยก็คือไม่เกินหนึ่งนะครับไม่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของนะฮะ feed หนึ่งพัน นะฮะอ่าคราวนี้ผมโอเคมานะครับลอง generate ดูนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือในส่วนของตัว R feed นะครับ feed นะครับซึ่งเราจะเห็นว่านะครับในส่วนของ feed เนี่ยนะครับมันก็จะมีในส่วนของเรื่องการลด feed นะครับตรงส่วนโค้งนะฮะตอนออกอาจจะไม่ถึงพันทีเดียวนะฮะอันนี้เป็นการคำนวณของมันอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่า คราวนี้นะครับต่อมานะครับต่อมานะครับอ่าโฟกัสที่หัวมุมนี้ละกันนะครับหัวมุมตรงนี้ที่ feed เป็น หนึ่งพัน เนาะนะครับตรงนี้มองชัดเจนดีนะฮะ อ่า นะครับคราวนี้ผมต้องการจะไปเปลี่ยนนะครับในส่วนของตัวนะฮะ cutting parameter นะฮะ cutting parameter ผมเลือกนะฮะในส่วนของ feed slow down in corner นะครับอันนี้สำหรับ tool path มุมเหลี่ยมแบบนี้นะครับแบบตรงที่ผมวางเมาส์ตรงนี้เนาะ นะครับผมเลือกเป็นแบบนะครับ current tool current tool กับ previous tool เนี่ยนะครับแนะนำว่าใช้ current tool ง่ายกว่าเพราะว่าอย่าง operation เนี่ยมันไม่มี operation ก่อนหน้านะครับเลือก previous tool ไปมันก็จะไม่คำนวณ นะครับเลือกเป็น current tool ก็คือ tool ผมสิบมิลเนี่ย ระยะก่อนเข้าถึงมุมเนี่ยนะครับสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีถึงจะ ต้องการอ่าอย่างเช่นผมบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสักสิบสองมิลก่อนถึงมุมเนี่ย นะครับให้เริ่มลดละนะครับ เป้าหมายของเราจะลดเหลือกี่เท่าไหร่นะครับสมมุติว่าผมอยากจะลดเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจากพันหนึ่งลดเหลือหกร้อยนะครับตรงถึงมุมนะฮะ จะลดจากนะครับ หนึ่งพัน มาวูบให้เหลือหกร้อยเลยไหมหรือจะลดนะครับเป็นสอง step ก็คือลดเหลือแปดร้อยแล้วก็หกร้อยนะครับก่อนเข้ามุม นะครับตรง angle ตรงนี้ก็คือนะครับ มุมตั้งแต่กี่องศาขึ้นไปถึงจะเรียกว่า corner นะครับก็ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเกิดจะเป็นเส้นตรงอยู่ละ อ่านะครับผม generate อ่านะครับ ก็จะมีการนะฮะการลดนะครับการลดตัว feed นะครับลงนะฮะ ก็คือในส่วนของการลดเนี่ยนะครับมันก็จะมีการลดนะครับที่ ในส่วนของแปะประมาณแปดร้อยนะครับแล้วก็นะครับประมาณ หกร้อยนะครับประมาณหกร้อยนะครับ แล้วก็นะครับตอนออกมาก็เป็น feed พันหนึ่งเหมือนเดิมนะฮะ feed พันหนึ่งเหมือนเดิมนะฮะ อ่า นะครับตรงนี้ นะครับถ้าเกิดมุมนี้จะดูชัดเจนมากขึ้นนะครับตัวเลขบางจุดมีอาจจะมีการ calculate เป็นทศนิยมมากนิดหนึ่งนะฮะก็คือลดเหลือแปดร้อยลดเหลือหกร้อยแล้วก็เข้ามุมก็ประมาณหกร้อยแล้วก็ออกมาเป็นพันหนึ่งเหมือนเดิมนะฮะแต่การปรับแบบนี้ต้องทำใจนิดหนึ่งตอนโพสต์นะครับ feed เราจะออกเยอะเป็นพิเศษนะฮะ อ่า คราวนี้นะครับมาดูเรื่อง feed เพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ อ่าคราวนี้ผมขออนุญาตนะครับใช้ในส่วนของตัว distance เนี่ยนะครับให้หยาบนิดหนึ่งนะครับให้มองเห็นเส้น tool path ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับที่สิบมิลเลย อ่า คราวนี้เรามาดูในส่วนของ Feed Speed นะครับ Feed Speed นะครับ โดยปกติเรานะครับใส่รอบใส่ feed นะครับ สมมุติว่ารอบ สองพันห้าร้อย นะครับ feed หนึ่งพัน ตรงนี้นะครับ อ่านะครับ มันจะมีในส่วนของที่เป็น more นะครับ มันจะมีตั้งแต่ approach approach เนี่ยนะครับ เราจะดูจากนะฮะตัวเส้น tool path นะครับ อ่า ถ้าเกิดไล่เลยเนาะ approach เนี่ยคือคือเส้นสีน้ำเงินก่อนเส้นสีเหลืองนะฮะ อันนี้เรียกว่า approach นะฮะ approach เนี่ยโดยปกติวิ่งด้วย rapid นะครับ จะโชว์เป็นเส้นปะให้เราเห็นนะครับ ก็คือลงเป็นเส้นปะ สมมุตินะครับ ถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็น เอ็ม เอ็ม พี เอ็ม นะครับ คือลง rapid แล้วบางทีรู้สึกว่ามันเร็วเกินไป สมมุติว่าผมบอกว่าเป็นนะครับ feed ต่อนะฮะ ต่อนาทีนะครับ feed ต่อนาที นะครับ ก็ ถ้าเกิดเป็น feed ต่อนาทีเนี่ยนะครับ ผมก็นะครับใช้หยุดสมมุติว่า ห้าพัน นะฮะ อ่าโอเคออกมานะครับ แล้วก็ผมลอง นะครับ replay ใหม่นะครับ ผม refresh ก่อนนะครับ refresh นะฮะ แล้วก็ replay ใหม่ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตรงนี้ feed ห้าพัน นะฮะ feed ห้าพัน นะครับ แล้วก็นะครับอ่าเป็นเส้นสีนะครับน้ำเงินแบบไม่ใช่เส้นปะนะครับ ถ้าเกิด feed ปกติจะเป็นเส้นเต็มนะครับ feed rapid จะโชว์เป็นเส้นปะนะครับ อ่า แต่ตรงนี้ปรับนะครับก็อาจจะต้องดูโพสสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า หลังจากที่เราปรับเนี่ยนะครับ มันอาจจะเริ่มโปรแกรมด้วยไม่ใช่ feed จี ศูนย์ นะฮะของตัว ของตัว ซอฟต์แวร์ NX นะครับทำให้บางทีตัว feed จี ศูนย์ ไม่ออกเนี่ยนะครับ จี สี่สิบสาม ก็จะไม่ออกตามนะครับในบรรทัดแรกๆนะครับ อันนี้ก็ข้อควรระวังเนาะนะครับ อันนี้ลองปรับให้ดูแต่ว่าแนะนำว่าเป็นนะครับ rapid นะครับเหมือนเดิมนะฮะ คราวนี้ engage นะครับ engage ก็คือเส้นสีเหลืองนะฮะสมมุติว่าผมบอกว่านะครับให้เหลือสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ first cut นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า first cut ก็อ่า engage ก็คือเส้นสีเหลืองนะฮะที่ตีเกลียวนะฮะ เราก็มองตามเส้นไปเรื่อยๆเนาะนะครับพอเราเห็นเส้นสีเหลืองปุ๊บเนี่ยนะครับ first cut เนี่ยคือปลายเส้นสีเหลืองนะฮะเข้าเส้นสีฟ้าเส้นแรกเนี่ยเรียกว่า first cut นะฮะ step over นะครับก็คือเส้นสีเขียวๆตรงนี้นะครับตอนนี้มันถูกลด feed นะครับด้วยใน option ของพวก corner อยู่ละนะครับ สำหรับ operation นี้ไม่มี traversal นะครับเดี๋ยวผมปรับ traversal ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมลองปรับแค่สองตัวก่อนก็คือ engage กับ first cut นะครับ ผมมาโฟกัสตรงนี้นะครับก็คือเส้นสีเหลืองกับเส้นสีฟ้าแถวนี้นะฮะ อ่านะครับผมเลือกอ่า refresh นะครับ refresh แล้วก็ นะครับเลือก replay อีกครั้งหนึ่ง อ่านะครับ ก็นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นนะฮะในส่วนของอ่าเก้าร้อยห้าสิบนะครับเก้าร้อยห้าสิบ นะครับในส่วนของ first cut เก้าร้อย ตรงนี้ไม่ทำงานนะฮะ อ่านะครับ first cut เดี๋ยวอันนี้ขอ skip นิดนึงก่อนนะฮะ first cut เป็น หนึ่งพัน เหมือนเดิม อ่ะนะฮะคราวนี้มาดูในส่วนของเรื่องการออกบ้างนะฮะการออกของเราเนี่ยนะครับมันออกด้วยเส้นสีชมพู นะครับถ้าเกิดเราดูตรงนี้เนาะนะครับเส้นสีชมพู นะครับเรียกว่า retract นะครับแล้วก็เส้นสีเส้นปาดหลังต่อจากเส้นสีอ่าเส้นสีชมพูเรียกว่านะครับในส่วนของ departure คราวนี้ traversal จะใช้ตอนไหนนะครับ traversal เนี่ยสมมุติว่านะครับผม เปลี่ยนนะครับ เอาขออนุญาตปิดนะครับตัวเลข feed นิดนึงก่อนนะครับเริ่มจะนะฮะตัวเลขเริ่มจะลายตามากเกินไปละนะฮะ อ่านะครับผม refresh ก่อนนะครับแล้วก็ replay ใหม่ อ่าคราวนี้ผมปิดตัวเลข feed ไปละคราวนี้เส้น traversal เนี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ยมันจะมาตอนที่นะครับเรายกต่ำกว่า clearance plane นะฮะอย่างเช่นผมไปที่ non cutting move นะฮะ non cutting move เนี่ยสมมุติว่าผมยกนะฮะ ให้มันอยู่ในหลุมนะครับยกเอ่อยกให้มันนะฮะไม่เกินหลุมนะฮะยกให้มันไม่เกินหลุมอย่างเช่นในแท็บ transfer rapid นะครับ ในส่วนของ within region นะครับผมก็เลือกเป็นแบบนะครับ previous plane นะครับ between region ก็ previous ก็ได้นะฮะ อ่า previous plane แต่ว่าจริงๆแล้ว between region เนี่ย previous plane มันจะไม่ทำงานหรอกเพราะว่านะครับมันชนนะฮะมันชนระหว่างผนัง pocket นะฮะ อ่าผม generate ใหม่ อ่าคราวนี้นะครับเราจะเริ่มเห็นเส้นสีน้ำเงินแนวนอนละนะครับเส้นนี้เรียกว่าเส้น traversal นะครับสำหรับเส้น traversal นะครับก็คือเส้นที่มันยกนะครับต่ำกว่า clearance plane นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างชิ้นงานตัวนี้คือยกในหลุมนะครับยกในหลุม อ่าเลือกเป็น static wireframe เนาะนะครับยกในหลุมเส้นนี้นะฮะก็อันเนี้ยนะครับมันก็จะยอมนะฮะ ยกต่ำให้แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือนะฮะถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ยกในหลุมนะฮะ ไม่ควรใช้เป็น rapid เพราะว่าเครื่องหลายๆเครื่องเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการเดิน rapid feed นะครับอย่างเช่นสมมุติว่า rapid feed เนี่ยส่วนมากจะเดินกันแบบ สี่สิบห้าองศานะครับทุกเครื่องเลยเนาะนะครับแล้วเดินส่วนที่เหลือตามหลัง นะครับมันมีโอกาสไปเบียดกับนะครับเดือยที่อยู่ใน pocket หรือผนัง pocket ตรงอื่นนะฮะ ฉะนั้นนะครับแนะนำว่านะครับเราใช้เป็นนะครับ เอ็ม เอ็ม พี เอ็ม ไว้นะฮะสมมุติว่า ห้าพัน ก็ได้นะฮะ โอเคนะครับแล้วก็ผมก็ refresh นะครับแล้วก็ replay นะครับเส้นนี้จะเป็นเส้นเต็มทันทีนะครับใช้ feed ที่ ห้าพัน อ่า คราวนี้ในในไหนปรับตัวนี้ละนะครับขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่ง นะครับเมื่อสักครู่นะครับตอนที่เราไปปรับนะฮะ ตัว อ่า non cutting move โทษทีนะครับ ตอนที่เราไปปรับ non cutting move นะครับในแท็บ transfer rapid เนี่ย นะครับ มันจะมีในส่วนของ within region ก็คือใน pocket นะครับ อันนี้เส้นสีน้ำเงินตรงนี้เรียกว่าใน pocket อยู่ละนะครับ เส้นสีน้ำเงินตรงนี้ นะครับ ก็คือ within region ในกลุ่มนี้นะครับ ส่วน between region เนี่ยนะครับ ก็คือระหว่างหลุมหนึ่งไปหลุมสองนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับมันยกด้วยเส้นสีแดงเส้นนี้ เหตุใดเมื่อเราปรับนะครับเป็น previous plane ก็ไม่ยอมนะฮะคำนวณที่ previous plane previous plane ก็คือน่าจะเป็นชั้นล่างสุดนะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็ตรงไปอีกชั้นนึงเลย นะฮะ เหตุผลง่ายๆก็คือมันนะครับไม่สามารถยกได้มันชนผนังนะฮะ ถ้าเกิดอยากเห็นนะครับ ผมลองปิด collision check ออกนะฮะ อ่าโอเค นะครับ ไม่ควรทำนะฮะอันนี้ นะครับ generate ใหม่ นะครับ มันก็จะโชว์นะครับ ตัวเส้น tool path ตัวนี้ละ นะครับ ซึ่งเส้น tool path ตัวนี้นะครับ บางหลุม อ่า อย่างตรงชิ้นงานตรงนี้รู้สึกว่า previous plane ยัง สูงอยู่นิดหนึ่งนะฮะ previous plane ยังสูงอยู่นิดหนึ่ง นะครับ อ่า นะครับ ก็เลย อ่า แล้วก็จริงๆแล้วมันติดค่านี้ด้วยอีกนิดหนึ่งนะฮะ ค่าในส่วนของ clearance นะครับ เรา control ไว้ สาม มิล นะครับ มันเฉี่ยวมาใกล้เกิน สาม มิลนะครับ มันก็เลยไม่ยอมทำงานนะฮะ อ่า ใน non cutting move นะฮะ เอ้ย โทษทีใน cutting parameter นะฮะ นะครับ เรากำหนดไว้นะครับ สาม มิลนะฮะ ตรงนี้ก็เลยไม่นะครับ ไม่ถึงกับนะครับผ่าในงานทีเดียวนะฮะ แต่เหตุผลที่ นะครับ มันยกไปที่ clearance plane ง่ายๆ ก็คือมันเข้ามาใกล้ชิ้นงานหรือชนชิ้นงานนะฮะ แล้วก็แนะนำเลยว่าไอ้ตัว collision check ตัวนี้นะครับ ไม่ควรปิดเลยนะฮะ collision check ตัวนี้นะครับ ไม่ควรปิด นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราปิดไปปุ๊บนะครับ มีโอกาสที่ tool path นะครับ จะวิ่งนะครับผ่างานเข้าไปนะฮะ อ่า นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการปรับนะครับตัว feed นะครับ ช่วยนะครับในการจัดงานนะฮะ ในส่วนของ option นะครับในการปรับ feed นะครับ ที่ตอนเข้ามุมเนี้ยนะครับ ก็จะมีอยู่ในนะครับพวกสองแกนครึ่งนะครับ อยู่ใน cutting parameter แล้วก็ tab corner นะครับ อ่าลองปรับกันดูครับ